เอ้ยรออะไรไม่ใช่แท่งหีกูดอก
โอ้ยขอโทษ
โอ๊ย
แน่มาเห็นแน่มาเห็น
เนี่ยพี่พูดนั่นลูกชายมาพี่เฮา
ครับ
บอกเขาไปมือนี่เฮาเป็นอีหยังมือนี่
เป็นบ้า
เป็นนักฟุตบอลครับ
นักฟุตบอลพ่อมึงบ่
มา โอแมนโอแมนโอแมนมึงมาพี่พี่พี่
ไปใส่ชุดทหารเป็น
คันว่า
โบแมน
ทหารครับ
ถ้าว่าเป็นทหารนี่กูเห็นแต่นั่งมองให้รอได้ใส่ยังสิ
ไปเก็บเงินมันไปเก็บเงินมา
คนละทหาร
คนละทหารบอก
คนละทหารเกิด
มึงคิดว่ามันคือทหารของไหนเอากูถามดู
โอ้ วัทยา
อะไรไอ้ซื้อเลขป่ะซื้อเลขป่ะ ไอ้นี่ซื้อเลขกันป่ะ
ไอ้อย่ามาซี่ผมนะ
ซี่คืนนะ
โอ้ จ้า
เราว่ามีตัวใดเนี่ยเอาให้เราเบิ้งนี่มีตัวใดเนี่ย
เลขว่า มีแต่ตัวเก้าเหรอไอ้
ตัวไหนล่ะ
ตัวใด
ไอ้มักบ่46อ่ะ
ได้เดี๋ยวบอกว่าตาบอด
มักอยู่บ่46
46เหี่ยวมีบ่
ผมบ่มี
46เดียว
กูไม่ไปซื้อหมองอื่นเตะ
ไปเอาแปลนมาปักกลางไปพี่น้องเป็นตะลายอยู่
แต่เงินดีอยู่สวัสดีทุกท่านกันแล้วกันนะคะวันนี้มาหาพี่ๆทางมื้อนี้อยู่ไสฮะ นครสวรรค์บ่มื้อนี้
ครับผม
รักษานครสวรรค์
แมนแมนแมน
รักษานครสวรรค์บ่มื้อนี้
แมนแมนน้องแมน
มีไส้โสดบ่เนาะมื้อนี้เนาะมีไส้โสดบ่เนาะ อย่าว่าเมียเขากาแล้วว่าโสดเด้อไอ้เด้อ
มีข่อย
ว่าตัวกันเด้อโอ้วันนี้รางวัลใหญ่เยอะแยะเลยวันนี้
มีอยู่ 3-4 คนแหละบ้านเฮา ที่นี่คนภาคกลาง
คอยนี่เราที่ได้มื้อนี้ตู้เย็นนะ
ปาดโทษตู้เย็นนะครับ
ตู้เย็น
ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
วันนี้มีของมาฝากไหมวันนี้ วันนี้มีของมาฝากพี่ๆมื้อนี้เป็นเสื้อ
จังใด
รุ่น limited รุ่นใหม่ล่าสุดของพวกเราวันนี้นะคะ
จักบาท
ไหนๆก็มาในงานปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากตอน
จักบาทจักบาท จักบาท
ไม่มีอะไรเอามาฝากตอน
นอกจาก
นอกจากเสื้อ
อะไรคือตอน
น้ำแข็งทิพวรรณวันนี้เอามาฝาก
สีเทานะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่สีเทาสีดำดูดีๆ
อย่าเพิ่ง
มึงจะให้กูแก้เหรอ
คนละตัว เปล่าเปล่าเปล่า
มันคืออะไรตอนน่ะ
อ่ะถือแจกพี่ๆน้องๆหน่อยอ่ะถือดีๆถือไปอีกหนึ่งตัว
โอเค ถือแล้วถือแล้ว
อ่ะพี่ปอน
ครับ
ถามคำถามเข้าไป
ถามคำถาม
เราจะแจกเสื้อ
แม่ถามไงดีวะ
มึงอย่าถามยากนะ
น้องปอน
มึงอย่าบอกว่า2ยกกำลัง6เท่าไหร่นะ
มึงอยากขบฏนะเว้ย
แม่
ถามไม่ดีวันนี้เราเป็นทหารเราต้องถามอะไรที่มันแบบขึงขังจริงจังหน่อย
30,000ไม่เอานะ 30,000
ถามจริงจังใช่ไหม
สาม
ใช่
น้ำ
ไม่อะไรก็ขึ้นยากซะด้วยสิ
30,000
ถามไปลูก
กูบอกแล้วให้นัดกันก่อน
ครับผม อะไรนะพี่
30,000ไม่เอานะ30,000
30,000ไม่เอา
30,000
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาพี่ไม่เอา30,000นะเอากลมเดียวพอแล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ยเบนเดียวก็ตายแล้ว
ฮะ
เบนเดียวก็ตายแล้ว
แบบเดียวก็ตายหัวแก้วเดียวผมก็ตายแล้วพี่ตอนเนี้ย
เอาถามไป
ถามเหรอ แม่จะถามก็ถามอะไรดีวะ ครับ
ใคร
ฮะ
โอ้ยแค่นี้ถามเถอะ
แป๊บนึงเขายืดให้อยู่
มึงรัดคิวไปเลย
กูละเมื่อยเว้ย
ครับ
รัดคิวไปเลย
โอ้มันละคนใบเว้ย
ให้มาแล้ว
น้องน้ำแข็งอายุ เท่าไหร่คะ
30
ตอบได้ได้เสื้อที่รัก
ผู้ใดตอบ30
ผู้ใดตอบ30กูลงไปตีเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงใจเย็นดิล่ะ
เอาไปตี
เพิ่นมารู้เพิ่นมารู้
เพิ่นมารู้เนาะ
18
26ไม่ถูกพี่
27
27ไม่ใช่
เออ
โอ้ย
10
37ยังถือซองมาได้
กูจำนานแล้วไปแล้วกูจำนานแล้วไปแล้ว
กูจะบอกแก
กูจำนานแล้วไปแล้ว
20 20
29ไม่ถูกพี่
ฟัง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 
24ไม่ใช่
20
12มึงถือเอาให้เพื่อนไป
เท่าไหร่ไอ้
3 3 13
อะไรที่รัก เดี๋ยวกูจะเงียบยุบคอยบอกน้องผู้ชายก่อน
เออ
อายุเท่าไหร่เตง25เหรอเตงเตงเก่งมากที่รักเอาไปเลย
ไม่บวกพี่คนนั้นไป30กว่านะ
เราหล่อไม่ได้นะตัวเอง
30 นี่ยัง
ขอบคุณค่ะ
นะ
ข่อยซ้ำกันกับมัน
เออ
ปกติอายุ25คือกันมันอาจจะเท่ากับหนูหลายปีอยู่หนามันอ่ะ
เออ เขาจะแขวเอวยังดีนะ
หนูอายุ25ปีเก่งมากที่รักนะคะถ้าอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ไปเอาอยู่ห้องนะ
ตุ๊กตาใช่ไหม
เอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตา ควรบอกให้ถามกับว่าถาม
เออ
อยู่
เอาพี่กินเหล้าก่อนนะกินเหล้าก่อนแล้วเอาเหล้าก่อนนะเหล้า
เอาถามมาคำถามมาถามนี่อ่ะ
มาก่อน ง่ายๆเลย ผมรอมาครับ
โอ๊ยปากกามึง
ฮะ
บอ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 
หล่อมากเลย อุ้ย
บอบอ
ไปตอบขี้เหร่ผมไม่เชื่อครับ
สะดุดตามากเลยตัวเองอ่ะลองให้ก็ได้
บอบอบอ
กูชอบตั้งแต่กางเกงพี่เขาแล้ว
น้อง
น่ารักจัง
บอรอ
ครับ
สู้ไอ้บนบ่ได้
อยากยืมไปใส่ฮุลาฮู
สู้ไอ้บน
น้องเขาน่ารักเออ
เออ เจ้ารอที่สุดในโลก
โยนได้ไหมลูก
ครับ
ถ้าหนูไม่มีคำถามหนูโยนให้พี่
เจ้ารอที่สุดในโลกอะ
โอเคขอโยนโยน
เขาเลยใครรับได้ก็ได้อ่ะพี่ก๊อฟโยนหน่อยพี่ก๊อฟเอามาตัวหนึ่งเอามาก่อน
มันไกลไปเปล่าผมมองไม่เห็นเลย อ่ะขออนุญาตโยนนะครับ อ่ะขออนุญาตโยนเด้อนับ1 ถึง 3นับ1 ถึง 3อ่ะนับ1อยู่นี่ครับผมนับ2นับ3
ไม่ทราบว่าด้านหลังหลับกันหรือยังครับ
เอาสิ บ่แม่น
ครับ
เสียยน
หลับกันไปเนาะข้างหลังหลับไปเนาะ
เสียยนไอ้บ่เอาไอ้ขอเสียทหารได้บ่
ผู้ใดได้เสือเมื่อกี้
อันหู้อยู่ว่า
ใครได้เสื้อ
เออ
เขาเจ้ามีคอนเสิร์ตนั่นนะ
บอกก็จะว่าเบิ่งหนังกลางแปลงตัวมัน
1,000 1,000จับมือ มากับไอ้เลยจับมือ
โอ้ยมึงก็ว่าสูใส่เสือคือกันสูลองไปคุยกันไปว่าไปคุยกับพูดไป
บอกไอ้เราวะไอ้อยากได้เสือทหารไอ้บอกเอาเสือตัวนั้น
อยากได้เสือตัวนี้
นี่
เออ
ไอ้เราวะเดี๋ยวไอ้สี่ต่อ1,000
เอออีหลีบ่ล่ะ
อีนี่บอย
เดี๋ยวหาเงินก่อนดิ
อีนี่ว่า
หาเงินก่อน
หาเงินก่อน
เราก็หาเงินก่อน
เอา รอเงินก่อน
ไปขอเงินเมียไป
อัน นี้ไอ้แต่งเป็นทีมยังมือนี่
ฮะ
ไอ้เป็นยังมือนี่
สังกะลี
เป็นคน
ฮะ
เอียงก็
สังคารีโรงงาน
สังกะลีโรงงาน
สังกะรีโรงงาน
เออ โอ้เราให้1,000อีหลี
โอ้
ยี่หลีบ่ล่ะ
ปกติก็สั่งคือกัน
สังหยัง
สั่งข้าง
โอ้หามึง
เอาลายเส้นน้ำพอ
สังกะรี
เอาลายเส้นน้ำพร้อม
นี่ผู้ใดซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่เนาะซื้อเลขบ่เนาะ
เอาลายเส้นให้พร้อม
แล้วแต่ตัวที่ให้
ขันมาพากันซื้อเลขเสี่ยวให้โลกมากลางเด้อพี่น้องเด้อ
เสือเหลือหรือเปล่า
ช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงช้าพี่ซึ้งเอามาฝากพี่ฝากน้องก่อนกันแล้วกันนะ
เฮ้ย เสือ สีดำมา
ใช่
ขออนุญาตร้องเพลงใหม่ของน้องเอ็ก
คนยโส
น้อง XL นะคะ
ฮะ
ร้องได้ร้องช่วยหน่อยเด้อ
เดี๋ยว เที่ยว
ผลงานเพลงที่โด่งดังใน TikTok นะ
ครับผมพรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย
เที่ยว เที่ยวเที่ยวนะ
เจ้า เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงไปขี้กากกูเนี่ย น้อง
เอาเสือดำให้ไอตัวนึง
เป็นขี้กากบ่
บอเป็นดิ
เออ
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียทหารเดี๋ยวลงไว้ที่เดี๋ยวผมถอดให้ได้ไอ้นางอยู่เส
อยู่นี่นะไอ้
ไอ้ได้เดี๋ยวไอเสือดำนะเสือดำเดือบอ
สังกะรีโรงงาน
เบิร์ละไอเสือดำเบิร์แล้ว
อันนี้คนสารคามบ่
คนผมคนชัยภูมิไอ้แต่ว่าผมมาอยู่ขอนแก่น
ไอ้ที่มันคนยโสแมนบ่
ไอ้คนกาฬสินธุ์ครับ ครับครับ